ตอนนี้เราปั่นเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการลูบเทือก อ่า รูปให้มันเรียบนะคะ เพื่อเตรียมหว่าน อันนี้เราก็จะเปลี่ยนอุปกรณ์นะคะ จาก อ่า ล้อปั่นเป็นล้อลูบ เปลี่ยน เปลี่ยนที่ ที่นั่งใหม่ เมื่อกี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็จะเปลี่ยน ห้องเต้นะคะ ก็เรียกว่าห้องเต้ อันนี้ว่าที่นักศึกษา ช่างกลโรงงานนะคะ ช่างกลโรงงาน วิทยาลัยเทคนิคนะคะ ได้แล้วนะคะ ที่เรียนต่ออุดมศึกษา ของหลานคนกลาง อ่า ได้ในโควต้านะคะ โควต้า เรียนที่วังมะด่านนะคะ วังมะด่านพิทยาคม นี่ เห็นไหมคะ ฉีดกิ่งทอง อ่า ขอโทษค่ะ ฉีดเทนเดอร์ อ่า ฉีดเทนเดอร์ ยาหมักก่อน ส่วนกิ่งทองเราค่อยไปฉีดหลังจากที่เข้าขึ้นเนาะ นี่ ยุยย่อยดีมาก เทนเดอร์ปั่นง่ายค่ะ เรียบ นี่นะคะ เราเปลี่ยนล้อลูบ ลูบเทือกนะ ลูบเทือก กำลังลูบอยู่นะคะ ก็บรรยากาศท้องทุ่งก็จะมีแต่คนไถเตรียมเกษตร เต็มไปหมด เราติดคลองน้ำ นี่ค่ะ มาแล้วนะคะ ก่อนไปเรียนต่ออุดมศึกษาเครื่องกลโรงงานนะคะ ทักษะชีวิตก็คือไถนาเป็นนะคะ ไถนาเป็น อ่า เขาจะไป จะไปเรียนต่อแล้ว ได้ที่เรียนแล้วนะคะ โควต้า วิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลก อันนี้เป็นการลูบเทือกนะคะ สังเกตดูไหมคะว่า เห็นไหมคะ น้ำ ลูบไปค่ะ ลูบไป ก็ลูบให้เรียบนะคะ